สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เช่านะครับพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นธนาคารศรีนครปี 2521 นะครับ เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณ ที่ เป็นพระพิลึกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระหลักยอดนิยม รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 เนื้อ องค์ที่ผมมาให้ชมนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีเนื้อทองแดงเนื้อนวโลหะ และก็เนื้อเงินนะครับ จะมีแค่ 3 เนื้อเท่านั้นสำหรับธนาคารศรีนครหลวงพ่อคูณนะฮะ นี่ครับ อันนี้เจ้าของเก่าน่าจะเลี่ยมทองไว้นะครับ ก็แกะทองออกมาขายแล้ว ก็ได้เช่ามานะครับตรงนี้ จุดจ่ายตังค์เช่นเคยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปที่ได้เช่าศรีนครนะครับ ผมก็จะลักษณะดูความคมชัดด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ในกรณีที่เลี่ยมแบบนี้เราไม่สามารถดูขอบข้างได้ชัดเจนนักนะครับ ผมก็จะพยายาม ส่องตรงนี้นะครับ จุดนี้นะ นี่ครับ จะเป็นเหมือนขอบสตางค์แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ใช้พิจารณาได้ว่า เป็นพระแท้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ